สบายดีท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่แหม่มทีวีนิววันนี้ แหม่มทีวีพาตะลุยออนทัวร์มาเที่ยวเมืองขอนแก่น อยากจะฮู้เรื่องราวเป็นจังไดเฮาอยู่อีสานต้องเว้าลาวอีสานเนาะก่อนอื่นขอไปแนะนำผู้ที่จะแนะนำว่าอะไรเป็นอะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นายอำเภอสวัสดีค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะก่อนอื่นเนาะแหม่มทีวีมาจากอเมริกา
ครับ
ขอให้ท่านนายอำเภอแนะนำตัวจักน้อยหนึ่งค่ะ
ครับผมนายกองโทพิชัยวันตาครับนายอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
ตอนนี้เรานั่งอยู่บ้าน
วันนี้เราที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นบ้านหนองเรือหรือเฮือนหนองเรือนะครับซึ่งเป็นบ้านโบราณอีสานสมัยเก่า
เฮือนหนองเรือ
ซึ่งเป็นดำริของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านไกรสรกองฉลาด ในการให้แต่ละอำเภอมาสร้างบ้านโบราณอำเภอละหนึ่งหลัง เพื่อที่จะเป็นสถานที่ในการที่จะเวลาจัดงานก็ให้กลุ่มอาชีพนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ของอำเภอนำมาจัดจำหน่ายหรือมาแสดงเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับในวันนี้ก็เป็นเทศกาลหนึ่งในเทศกาลไหมนานาชาติ
ไหมนานาชาติ
นะครับจังหวัดขอนแก่นและก็ขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับในปี 2566 ซึ่งวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 4 แล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ 29 ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 12 วัน 12 คืนนะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายสำหรับเฮือนโบราณของหนองเรือเราก็จะมีกิจกรรมเด่นก็คือการขายไก่ย่างส้มตำของหนองเรือ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่าง
นะครับ แล้วก็มีไก่หลงดง ซึ่งเป็น signature ประจำร้านหนองเรือเราด้วย ซึ่งเป็นเมนูใหม่ทั้งสองเมนูนี้ก็ชาวบ้านนะครับ นักท่องเที่ยวก็ชื่นชอบนะครับจำหน่ายได้วันหนึ่งก็เกือบแสน เมื่อวานนี้ได้109,000 บาทนะครับ ก็ถ้า 12 วันนี้ถ้าวันละแสนก็109,000นะ109,000
เดี๋ยววันนี้แหม่มทีวีมาก็จะกลายเป็น200,000
200,000ถูกต้อง
บอกคุณผู้ชมนี่คะนายอำเภอว่าแหม่มทีวีทีมงานเราทานไก่ไปกี่ตัวคะ
ครับ ครับ ประมาณเกือบ10 ตัว แล้วก็
จะพูดดังเดี๋ยวชาวบ้าน
ส้มตำอีกห้า
ห้าครกนะคะ แล้วก็
กล่องอีกกล่องเล็กๆ
กล่องนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะถามพระคุณเจ้าเดี๋ยวตอนนี้
เป็นวิถีโบราณนะครับ วิถีอีสานของชาวขอนแก่นนะครับ ในการที่จะมาเยี่ยมชมบ้าน บ้านก็จัดลักษณะเป็นบ้านอีสานแท้ๆนะครับเป็นบ้าน
อยากอยากจะให้ท่านนายอำเภอสัมภาษณ์
ครับ
เจ้า
เจ้าของสูตรไก่หลงดงก็คือท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่2บ้านหัวนา
อ๋อผู้ใหญ่บ้านเหรอคะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้าน
ตำบลจระเข้ ซึ่งจำหน่ายมาปีที่2แล้วเดี๋ยว
โอ้ยอย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านมาจำหน่ายอัน
ขอให้ผู้ใหญ่ได้เล่า
แบบนี้ก็ไม่มีใครมาตีกัน
ที่มาของไก่หลงดงครับ
ผู้ใหญ่บ้านเชิญหน่อยเล่าประวัติของสูตร
ครับ สวัสดีครับผมพ่อใหญ่
บอกอีสานก็ได้เด้อ
ธานินน้ำหนวดพ่อใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับก็สืบเนื่องจากผลิตภัณฑ์ของ อีสานของดีของหนองเรือนะครับ เป็นไก่ลงดง ไก่บ้านนึ่งสมุนไพรนะครับ ซึ่งนำสมุนไพรพื้นเพพื้นถิ่นของเฮามาปรับปรุง
หนูแหม่มเห็นแล้ว เมื่อกี้เราสั่งเป็นถาด เป็นแบบถาด แล้วก็มีแบบขมิ้นแม่นบ่
ครับ
รู้สึกว่าใส่
ขมิ้น
หัวสิงไคแม่นบ่
ครับผม
หอมดีเนาะ
ขมิ้นตะไคร้นะครับ พวกขมิ้นตะไคร้ ใบมะกรูด
นุ่ม
ครับ
ถามเคล็ดลับหน่อยค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน เป็นหยังมันคือนุ่มแท้
กะหมักได้อายุการหมักครับ ต้องใช้เวลาหมัก 12 ชั่วโมงขึ้นไป
แล้วที่นำมาที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้วันต่อวัน
ครับผม ก็วันต่อวันสดต้อง
ไก่มีอายุกี่เดือนคะ
ไก่ก็เป็นไก่กระทงครับ
3 เดือน
3 เดือนเนาะ นะครับ ไก่กระทงนะครับ 3 เดือน เป็นไก่หนุ่มทั้งนั้นนะครับ แล้วคัดไซส์นะครับ ซึ่งมีน้ำหนัก
ดีใจบ่แหม่ม ทีมงานแหม่มทีวีมาจากอเมริกา มาจากออสเตรเลีย ดีใจบ่มา
ดีใจครับ ก็ฝากเมนูนึ่งไก่แต่พ่อแต่แม่เฮาเฮ็ดให้กินนะครับเด้อ มาปรับปรุงนะครับ เฮาสิรู้สึกกินเข้าไปแล้ว สิรู้สึกว่านะครับ เป็นความรู้สึกมันสิย้อนไปตอนพ่อแม่เฮานึ่งนะครับ นึ่งไก่สู่กินใส่พาข้าวนะครับ เฮาก็มาปรับปรุงรสชาตินะครับ นะครับ
โอ้ แล้วก็อยู่ข้างล่างแหม่มเห็นตำบักหุ่งนี่ โอ้โห แบบตำครกไหนก็อร่อยครกนั้น
ครับ
มีสูตรบ่ค่ะ
สูตรตำบักหุ่งเนี่ยเป็นสูตรแม่บ้านของหนองเรือนะครับ
บวงไผบวงมันเลยแม่นบ่
ครับผม
ดู ครับ ระหว่างนี้ดูนะคะ เนี่ย อร่อยมากเลยนะคะ
อันนี้ไก่ย่างไดโนเสาร์ของดีหนองเรือนะครับ แล้วก็มีไก่หลงดงนะครับ อันนี้ครับผม ครับ เป็นเมนูนึ่งสมุนไพร หมักสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ
เอาจังซี่ ผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้แหม่มทีวีกำลังจะถ่ายทอด
ครับผม
เชิญพี่น้องเฮาอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่อ้อมๆ แถวนี้ เชิญมา บูธเฮาอยู่หม่องใด
ครับ กับพี่น้องที่มาเที่ยวงานไหม งานประจำปีของเฮาปีนี้นะครับเด้อ กะแวะมาเฮือนโบราณของเฮือนหนองเรือนะครับ ก็มีของดีนำครับ ประจำพื้นเพของเฮาก็คือ อาหารพื้นบ้านเฮา ไก่นึ่งสมุนไพร ไก่ลงดง กับพี่น้องทางไกลทางไกลนะครับ กราบเรียนเชิญนะครับ ถ้าอยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้ามายามบ้านยามซอง มายามพ่อยามแม่นะครับ อยู่ทางไกล 52 ประเทศนะครับ นั่นอยู่ในกลุ่มนะครับ แฟนเพจของคุณพี่นะครับ กะแวะมาชิมได้นะครับ ราคามาตรฐานบ่ได้ชาร์จนะครับ ราคาพื้นบ้านเฮา
หนองเรือเนาะ มา
แต่ความอร่อยกะนะครับ เบอร์ที่ร้านนะครับ ขออนุญาตครับนาย <laughs> เบอร์ที่ร้านนะครับกะมีนะครับ เลขหลายตัวนะครับ ประจำย่านบ่แม่นนะครับ กะสิมีนามบัตรนะครับ ซึ่งกะจดลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนายกองโทวิชัย วันตานะครับ ได้หนุนนะครับ ผลักดันนะครับ อาหารพื้นบ้านของเฮานะครับ ได้ขึ้นมาถึงจุดนี้ก็ขอขอบพระคุณ ท่านนายอำเภอหนองเรือของเฮานะครับนายกองโทวิยาพันตานะครับ ซึ่งเล็งเห็นนะครับผลิตภัณฑ์พื้นเพนะครับ อาหารในภาคเขานะครับผลักดันขึ้นมาให้เป็น อาหาร อยู่ใน ของดีหนองเรือนะครับ ซึ่งเฮากินไก่ปุ๊บเฮาสิฮู้เลยว่าพ่อแม่เฮาเคยนึ่งให้กินนะครับ แล้วก็สมุนไพรนี่ปลอดภัยนะครับปลอดสารล้วนๆนะครับ ที่ใส่มาหมัก ก็ซอยกับเกษตรกร
ผู้ใหญ่บ้านฮู้บ่ตอนที่ว่าหนูแหม่มย่างขึ้นเรือนนี่นะ
ครับผม
บรรยากาศมันขึ้นสมองตั้งแต่สมัยแม่ตู้พานึ่งข้าวแต่เช้า
ครับผม
ดังไฟ
ดังไฟหนึ่งเขา
มันมาแบบติ้วๆเลย
ครับ
และท่านผู้ชมที่หนูแหม่มกับคณะแม่ๆกับคุณพาวมาได้ต้องขอขอบคุณ พระคุณเจ้านะเราจะให้รู้จักพระคุณเจ้าเป็นหลวงอาของข้าน้อย เพราะว่า เรื่องของเรื่องน่ะหนูจะถวายอาหารเพล
ครับ
ก็เลยจะไปกินร้านอาหารให้เพิ่นเลือก
ครับ
ก็เลยบอกว่ามาเฮือน หนองเรือว่าสั้น
ครับผม
ต้องยกเครดิตให้ท่าน ท่านเป็นคนพาเที่ยว
ครับผม
เนาะเดี๋ยวก่อนอื่นนะ
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ก่อนจะลาผู้ใหญ่บ้านมีคำถามค่ะ
ครับผม
รายการหนูแหม่มจะมีคำถาม
ครับ
ไก่กับไก่ไก่กับไข่อะไรเกิดกว่ากัน ติ๊กตอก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 
ติ๊กตอก
ยอมหรือยัง
ยอมแล้วครับ
สระไอค่ะ
อ๋อ
สระไอมันมาก่อนแล้วกอไก่ตามหลัง
ครับ ครับผมอ๋อครับขอบคุณในความรู้เล็กๆ
นี่แหละ
เล็กๆ
รายการของหนูแหม่มต้องมีอะไรที่หัวเราะนะคะ
ครับครับผม
เดี๋ยวให้ท่านนายอำเภอนะคะ ส่งไมค์ไป นมัสการพระคุณเจ้านะคะนมัสการค่ะ
สวัสดีสิเออจ้ะ
ขอเจริญพร พี่น้องทางสหรัฐอเมริกาก็ดี พี่น้องทางประเทศไทยก็ดี
ใกล้ๆนะท่าน
อาตมาภาพพระมหาเสน่ห์ธรรมสิเนโห เจ้าคณะอำเภอหนองเรือที่วัดโพธิ์ทอง ซึ่งวันนี้ดีใจ ได้ต้อนรับญาติธรรมจาก สหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษสกอตแลนด์ คือคุณแม่ชี
แม่ชีเอ
แม่ชีเอนะแม่ชีเอซึ่งรู้จักกันครั้งแรก โดยการนำพาของคุณแหม่มภาวดี จากอเมริกาของคุณพราว ได้ตั้งใจมาเยี่ยม เบื้องต้นว่าจะไปถวายเพลที่วัด จะไปถวายเพลที่วัด พอดีอาตมาก็ติดงานอยู่นอกวัด คุณแหม่มกับแม่ชีก็มาจากโคราช ก็เลยนัดพบกันครึ่งทาง ที่แรกว่าจะไปทานข้าวในตัวเมือง ร้านตำกระเทยก็เลยบอกว่า อันนั้นมันจะไม่ ชัดเจนเท่ากับมาเฮือนน้องเรือ ก็เลยพามาทานส้มตำไก่ย่าง แล้วก็เมนูพิเศษก็คือไก่หลงดง ของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งขึ้นชื่อทั้งสองสามรายการ ก็เลยถือว่าดีใจที่ได้มีส่วนร่วม ในการสนับสนุนนโยบายของท่านผู้ว่าไกรสรกองฉลาด ที่ท่านมีนโยบายให้ทำบ้านโบราณ อำเภอละหนึ่งหลัง 26 อำเภอก็ 26 แบบนะ 26 แบบ 26 สไตล์ แต่ก็มีความเป็นอีสานเป็นโบราณ อำเภอหนองเรือก็มีท่านนายอำเภอกองโทวิชัยวันตา เป็นผู้นำทีมมาสร้างหลังนี้ และสำคัญที่น่าภูมิใจก็คือนำเอาวิถีวัฒนธรรมของชาวอีสาน เรื่องการทำทุงอีสานด้วย แต่ก่อนก็ทุงดอกสะแบง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน เมนูอาหารของหนองเรือก็คือไก่ย่างส้มตำ แล้วก็ไก่หลงดง ซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อ ได้ทราบว่าปีนี้สร้างรายได้วันละเป็นแสนขึ้นนะ แสนบาทขึ้น ก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านที่มีอาชีพ เป็นการส่งเสริม ตัวนี้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน แต่ก่อนงานไหมนี่เขาจะเป็นบูธใครบูธลึกทำเป็นบูธ แล้วก็ให้ชาวบ้านมาเช่า
หลังนี้โทษนะคะ ท่านเจ้าคุณ ประมาณกี่แสนคะที่ตั้งสร้าง
ประมาณ 300,000
เป็นไม้หมดเลยเนาะ
ทางผู้ว่าให้งบ 100,000 บาท
แล้วไปหาไม้เก่ามาจากไหนคะ
ซื้อไม้ตามหมู่บ้านต่างๆมา ตามหมู่บ้าน ให้นายอำเภอรับผิดชอบหาไม้มาสร้าง หาทีมงานช่างมาสร้าง
กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท้องถิ่นมาเป็นช่างในการไม่ได้จ้าง
เรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันสร้างด้วยกัน
นะ เห็นผลงานแล้วก็น่าชื่นชมค่ะ น่าชื่นใจที่ว่า
แล้วสำคัญก็คือเอาไว้อยู่นี่ตลอดเลย
เอาไว้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ไว้มีงานก็มาจัดตรงนี้เลย ตลอดเลย ก็จะมีงานสงกรานต์เนาะ มีงานสงกรานต์ก็มาจัดที่นี่ จัดงานสงกรานต์ก็จัดที่นี่ งานไหมก็จัดที่นี่
ความชื่นชมของท่านผู้ว่าที่เห็นวิสัยทัศน์ที่ไกล และมันเป็นถาวรค่ะ แล้วที่ตรงนี้เราก็ได้จัดอีก เห็นว่าการที่มาแล้วก็ชาวบ้านโดยส่วนตัวเองแล้วก็รำลึกนึกถึงบ้านเก่าเราเนาะ มีเตา มีค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ โอ้ ดีใจมากค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับคุณแม่ชีเอเด้อ แล้วก็ท่านนายอำเภอและคณะที่ให้การต้อนรับพิเศษวันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็ญาติโยมที่มาด้วยกันขอเป็นเจ้าภาพถวายเพลวันนี้นะคะ แล้วก็
อนุโมทนาเจ้าภาพ เลี้ยงทุกท่านด้วย
นะคะ
ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะ เจริญรุ่งเรือง คุณผู้ชมคะ เด้อ แหม่มทีวีตะลอนทัวร์นะคะ ก็พาคุณผู้ชมมา แล้วเดี๋ยวที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็คือส้มตำ จะไปดูบรรยากาศข้างล่างว่าเขาทำอย่างไรนะคะ แล้วก็มีตุงสวย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กัน แล้วอย่าลืมกี่วันนะคะท่านอำเภอ ถึงวันไหนนะ
2 วัน 12 คืน ถึงวันที่ 10 ธันวาครับ
วันที่ 10 ธันวา ผู้ใดยังบ่ฮู้ว่าสิไปเที่ยวไสมาเด้อ มาเที่ยวขอนแก่นเด้อ
มาชิมไก่หลงดง
ค่ะ ท้ายนี้ท่านมีอะไรจะกล่าวนมัสการเจ้าค่ะ
ก็ขอฝากญาติโยมทุกท่านที่อยากจะมาเที่ยวขอนแก่นช่วงนี้ เป็นบรรยากาศที่ดี สัมผัสอากาศหนาวพอประมาณ แล้วก็ได้มาชมงานไหม ชมงานไหมก็ได้เห็นวิถีวัฒนธรรมอีสานที่ชัดเจน เพราะจำลองมาครบทั้ง 26 แบบ 26 อำเภอ และได้เห็นวิถีวัฒนธรรมแต่ละอำเภอ
อันนี้ด้วยนะคะ
ได้เห็นความดีงามความสามัคคีของชาวขอนแก่นด้วย เห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มารวมอยู่ที่นี่หมดเลยนะฮะ มาอุดหนุนสินค้าชาวขอนแก่นเด้อ อันนี้ฝากแม่ชีแล้วก็หนุ่มแหม่ม ฝากแม่ชีและคุณแหม่มเนาะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะ อีสานแบบชอบตรงนี้แหละ ไปลาวมาต้อน มีของฝาก ญาติโยมก็ไปแวะปากช่องก็มีน้อยหน่ามาถวายอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวจะถวายทีหลังค่ะ งั้นก็ขอกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
สาธุเจริญ
คุณผู้ชมคะ
เจริญ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ